ทำเอาแฟนๆแห่ส่งกำลังใจกันอย่างท่วมท้นเมื่อพระเอกรุ่นใหญ่ป๋อณัฐวุฒิสกิดใจออกมาเปิดเผยข่าวสุดช็อกว่าภรรยาสุดที่รักเอพรทิพย์สกิดใจ ตรวจพบมะเร็งปอดระยะที่1ท่ามกลางความตกใจของหลายคน เพราะที่ผ่านมาเอดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดี และแม้จะไม่เคยสูบบุหรี่ แต่คุณหมอชี้ว่าปัจจัยจาก PM 2.5 ก็เป็นส่วนหนึ่ง ล่าสุดทำเอาหลายคนน้ำตาซึมไปตามๆกันเมื่อป๋อได้โพสต์คลิปเล่าเรื่องราวการรักษามะเร็งปอดของเอแบบละเอียด ตั้งแต่ตรวจพบอาการไปจนถึงขั้นตอนการรักษา และการกลับมาพักฟื้นที่บ้าน ซึ่งในคลิปยังมีโมเมนต์สุดซึ้งที่ทั้งคู่เปิดใจถึงความรักที่เปลี่ยนไปหลังเผชิญมรสุมชีวิตนี้ เอพรทิพย์ได้เผยความรู้สึกอย่างเปิดใจว่า เรื่องความสัมพันธ์กับพี่ป๋อ ขอบคุณจริงๆ จะไม่กวนประสาทพี่แล้วไม่ทะเลาะกันแล้วเนาะรู้สึกแบบเวลาเราไม่รู้จะยังไง ก็ดีต่อกันดีกว่าทำให้รู้ว่าพี่รักเอมากเลยไม่มีพี่เอแย่เลยขอบคุณนะพูดเลยว่าเลือกคนไม่ผิดเลือกสามีไม่ผิด เพราะพี่ป๋อดูเศร้ากว่าเอพอเขารู้เขาหาข้อมูลกดโทรศัพท์ ศึกษาต้องทำยังไงต้องที่ไหนคุณหมอ คือไม่ทำอะไรเลยไม่ทำงานด้วยพี่ปล่อยเลิกงานหมดเลย เพื่อมาอยู่กับเราเขาบอกเลยว่าจะเปลี่ยนตัวเองใหม่จะเป็นคนที่น่ารัก ซึ่งเขาก็น่ารักอยู่แล้วพอเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็รู้สึกเลยว่าเลือกคนไม่ผิดเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีมาก คือทั้งปลอบใจทั้งตัดสินใจทำทุกอย่างแทนผม แต่เลยรู้สึกว่าโชคดีมากๆ เมื่อก่อนอาจจะคิดว่าไม่มีใครรักเรา แต่แบบพอเราเป็นตรงนี้เรารู้สึกเลยคนรักเราจริง ๆ อย่างน้อย คือสามีเราที่เขาแบบเขารักเราสุดหัวใจ ด้านป๋อณัฐวุฒิก็ได้เปิดใจถึงความรู้สึกที่มีต่อภรรยาว่า ส่วนคู่ชีวิตของพี่ป๋อทัศนคติระหว่างพี่กับเอเยะไปหมดเลยเราไม่ทะเลาะกันแล้ว คือถ้าไม่เจอกับตัวเองก็คงไม่รู้ มันเหมือนข้างบนเขาให้บทเรียนเรามาแล้วว่าคนที่เรารักที่สุดก็ดีกันไว้นะฝากไปบอกทุกคู่เลย ที่กำลังโกรธกันไม่ชอบกันพอ ถึงเหตุการณ์แบบนี้ดีกันไว้ดีกว่าพี่ก็คิดว่าทำไมต้องมาเกิดกับเอด้วย ถ้ามันเกิดกับพี่ได้เกิดกับพี่ดีกว่าอย่าเกิดกับเอเลย เพราะเขาเลี้ยงลูกได้ดีกว่าพี่พี่ยังอยากบอกเอเลยถ้าเลือกได้พี่ตายก่อนได้ เออยู่เถอะเพราะเลี้ยงลูกได้ดีกว่าพี่ เรื่องราวการเจ็บป่วยครั้งนี้ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นป๋อและเอยังได้แชร์เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนหมั่นใส่ใจสุขภาพ เพราะโรคร้ายอาจอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด และเป็นกำลังใจสำคัญให้ทุกคนที่กำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบากในชีวิต